สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้ค่ะ มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเร่งด่วนนะ แล้วก็อยากจะถึงตอนสรุปเลย เพราะว่ามันดีจริงๆใช้แล้วต้องรีบมาบอกทุกคนรีบมาเล่าให้ฟังว่า ไปซื้อตามได้เลย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าพี่แตนเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้กันแดดทุกวันแล้วก็ใช้ครั้งละเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลายคนติดตามเนาะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยกันแดดที่ว่าเป็นหนึ่งในดวงใจคือก็มีหลายตัวเนาะเลือกใช้ตามประโยชน์ใช้สอยวันนี้จะไปว่ายน้ำใช้ตัวนี้วันนี้จะไปทะเลใช้ตัวนี้หรือว่าวันนี้เป็น everyday look เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าอยู่ในเมืองใช้ชีวิตปกติก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแต่วันนี้ตัวนี้ที่อยากจะนำเสนอมากนี่เลยค่ะตัวนี้คือจองแซมุล Master Class นะ แอมพูซัน SPF 50+ PA บวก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  เห็นไหมคะ ทำไมถึงต้องรีบมาทุกคนน่าจะรู้กันเลยนะเป็นของจองแซมุลเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าแอมพูแอมพูเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเนื้อมันก็จะคล้ายๆกับเซรั่มหรือ essence แต่มันจะมีความเข้มข้นมากกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็บางเบาพอที่จะซึมเข้าผิว นี่คือลักษณะของแอมพูแต่จองแซมุลคือเก่งมากที่ว่าเอาแอมพูตัวนี้มาทำเป็นกันแดดแล้วคุณเดี๋ยวคอยดูนะเนื้อกันแดดนะก่อนใช้ก็คือปกตินะพี่แตนก็ไม่แน่ใจว่าเขย่าไหมแต่ฉันเขย่าทุกคนอยากให้ดูเนื้อมากๆเลยนี่นะหยดลงไปบนหลังมืออย่างนี้นะ เห็นไหมคะเนื้อเขาจะบางเบาแบบเหมือน essence หรือเหมือนเซรั่มเลยอะเสร็จแล้วพอคุณลูบลูบอย่างเงี้ยเห็นไหม เนื้อมันก็แตกตัวออกเป็นน้ำอะบางเบาแบบเลิศมากแล้วก็มีกลิ่น citrus เบาๆก็คือกลิ่นเหมือนเลมอนกลิ่นเหมือนส้มอย่างเงี้ยมีความหอมสดชื่นแต่มันไม่ได้แรงแบบขนาดนั้นเพียงแต่ว่าโอเคมันก็ออกกลิ่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นิดนึงเตือนไว้สมมุติไปนะใครที่มีอาการแพ้หรือมีอาการอะไรก็อาจจะทดสอบก่อนที่จะใช้นะคะถามว่าตัวนี้ดียังไงสำหรับพี่แตนเนี่ยเหมือนที่ทุกคนทราบหนึ่งเลยคือเราผิวสองสี ตัวนี้เลยไม่ทำให้ผิวสองสีผิดหวังเลยจริงๆเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นนี่คือที่หลังมือทาไปแล้วก็คือซึมเหมือนเป็น essence เหมือนเป็นเซรั่มเหมือนเป็นน้ำตัวหนึ่งเลยไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งคราบขาวอันนี้ที่แบบว่าประทับใจและพอใจมากๆอันที่สองเอาตรงๆนะลงรองพื้นแต่งหน้าต่อได้เลยตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ว่าคุณจะไปผ่านกิจกรรมอะไรมายังไงก็ตามไม่มีคราบนี่คือข้อดีมากๆอันนี้อยากจะให้ทุกคนสังเกตมากเลยนะเอาตรงๆนะคะวันนี้รีวิวตอนเย็นหน้าเนี่ยไม่ผ่านการซับไม่ผ่านการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่งหน้าตั้งแต่เช้าจนเย็นใช้กันแดดตัวนี้ นี่ขนาดว่าเหงื่อออกนะอันนี้บอกกันตรงๆไม่มีเป็นคราบไม่มีอะไรเลยแล้วในความรู้สึกเรานะยิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งเด้งอ่ะ หน้ายิ่งสวย นี่นะพี่แตนแต่งหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนตอนนี้นะคะ ยังไม่1ทุ่ม 6:40เป็นยังไงคะ เห็นไหมเนี่ยก็เลยถึงบอกว่าวันนี้จะมารีวิวสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความมากๆว่า jungsaemmool นี่คือกล่องนะคะ นี่คือหลอดไปซื้อซะกันแดดตัวใหม่ใช้ดีจริงๆค่ะ พี่แตน confirm ทุกคนจะสังเกตได้ว่าพี่แตนไม่ค่อยที่จะแบบว่ามาบอกอย่างเงี้ยว่าให้ไปซื้อเถอะจริงๆก็ไม่ได้บังคับแต่ตัวนี้ถามว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะอะอย่าง Clé de Peau เนี่ยเอาตรงๆถามว่าตัวนั้นดีแล้วตัวนี้ดีกว่ายังไงไม่ใช่ดีในแง่คุณสมบัติหรือคุณประโยชน์อะไรถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยดีแง่ในเรื่องของราคาตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 1,200 นะพี่แตนไม่แน่ใจพอดีวันนั้นพี่แตนได้ส่วนลดประมาณ 10% หรือ 15% เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นทางเลือกว่าโอเค Clé de Peau ก็ดีบางวันคุณอยากสวยแบบนี้คุณก็ใช้ Clé de Peau บางวันคุณอยากสวยอีกแบบนึงคุณก็ใช้ jungsaemmool ได้ในราคาที่ย่อมเยากว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเตือนกันไว้อีกนิดนึงนะ ดูสภาพผิวให้เหมาะดูการใช้งานดูการใช้ประโยชน์ถ้าคุณจะคาดหวังมากๆว่าไปดำน้ำเนี่ยนะคุณจะไม่เป็นอะไรเลยคุณก็ต้องลองคิดใหม่นิดนึง นะคะตรงนี้ก็อยากจะเตือนกันไว้แต่ถ้าเป็น everyday look confirm อยากให้ไปซื้อไปแบบว่าไปซื้อกันมากๆเลยกับกันแดด jungsaemmool ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามพี่แตนอยากเล่านะคะฝากติดตามว่าพี่แตนมีเรื่องอะไรดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ